สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูนิดอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้บทอาขยานของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าไปแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะห้องเรียนภาษาไทยบายครูนิดจะมาพูดเกี่ยวกับบทอาขยานของชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ จากวรรณคดีเรื่อง นี้เลยค่ะ บทเสภาขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม ค่ะว่าเรื่องราวจะน่าติดตามมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปหาคำตอบในคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ บทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะนักเรียนมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะและถูกนำมาเรียบเรียงแต่งขึ้นในกรุงรัตนโกสินทร์และก็เชื่อกันว่าขุนช้างขุนแผนเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะคะในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักการแย่งชิงนางผู้เป็นที่รักของคนสามคนนั่นเองค่ะนักเรียนก็คือขุนแผนขุนช้างแล้วก็นางวันทองนะคะในวันนี้ค่ะห้องเรียนภาษาไทยบายคุณครูนิดจะขอนำนักเรียนไปเรียนรู้ ในตอนกำเนิดพลายงามซึ่งเป็นตอนสำคัญของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะและหลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วคุณครูก็ยังมีบทอาขยาน ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามมาให้นักเรียนได้ฝึกท่องกันด้วยนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากที่ขุนแผนถูกจำคุกและขุนช้างได้ไปลักพาตัวนางวันทองมาอีกครั้ง เมื่อนางวันทองมาอยู่กินกับขุนช้าง ขุนช้างก็เฝ้าประคบประหงมด้วยคิดว่าบุตรในท้องนั้นเป็นลูกของตน จนเมื่อนางวันทองคลอดบุตรออกมาได้เป็นผู้ชาย มีชื่อว่าพลายงาม เมื่อพลายงามอายุได้เก้าปี มีหน้าตาผิวพรรณละม้ายคล้ายคลึงกับขุนแผนผู้เป็นพ่อมาก เมื่อเห็นดังนั้นขุนช้างมีความคิดแค้นและเกลียดชังพลายงามยิ่งนัก จึงวางแผนเพื่อลวงพลายงามไปฆ่าในป่า วันหนึ่งนางวันทองได้ล้มป่วยลง ขุนช้างได้ทีลวงพลายงามออกมา ไปชมนกชมไม้จนได้ล่วงเลยเข้าไปในป่า จากนั้นขุนช้างได้ลงมือทำร้ายพลายงาม ทั้งเตะต่อยตีและถีบสารพัด ไม่ว่าพลายงามจะอ้อนวอนอย่างไร ขุนช้างก็ไม่ปราณี ผีพรายที่พ่อขุนแผนได้เลี้ยงไว้ได้มาช่วยกำบังไว้ได้ทัน เมื่อพลายงามได้สลบไป ขุนช้างจึงได้ใช้หญ้าแฝกและขอนไม้มาทับบังตัวพลายงามไว้ ผีพลายได้คลายมนต์ให้กับพลายงามและฟื้นขึ้น พลายงามร้องห่มร้องไห้หาแม่ ผีพลายจึงบอกว่าจะไปบอกแม่ให้ ในขณะนั้นเองผีพลายได้เข้าฝันนางวันทองให้มาพบพลายงาม เมื่อนางวันทองออกมาตามหาพลายงามประดังดวงใจจะขาดด้วยความเป็นห่วงลูก กลัวลูกพบเจอกับอันตราย นางร้องห่มร้องไห้น่าเวทนา นางวันทองได้มาเจอกับพลายงามและได้รับทราบความจริง จึงได้เล่าให้ฟังว่าพ่อของพลายงามนั้นแท้จริงแล้วคือขุนแผน ซึ่งกำลังติดคุกอยู่ นางวันทองจึงจะให้พลายงามนั้นไปอยู่กับย่าทองประศรีที่กาญจนบุรี นางวันทองได้ไปฝากพลายงามไว้กับสมภารที่วัดเขา และนางกลับไปเตรียมของเพื่อใช้ให้พลายงามได้เดินทาง เมื่อนางวันทองกลับมาที่บ้าน เห็นขุนช้างแกล้งเมาเหล้า นางวันทองจึงแกล้งทำเป็นโกรธว่าหาลูกไม่พบ เพื่อไม่ให้ขุนช้างสงสัย พอขุนช้างหลับนางจึงย่องไปเตรียมสัมภาระให้พลายงาม และออกมาหาพลายงามตอนรุ่งเช้า เมื่อพลายงามจะเดินทางไปหาย่า สองแม่ลูกกอดกันร้องไห้น่าเวทนายิ่งนัก นางวันทองได้สั่งสอนพลายงามด้วยความรัก ดังบทอาขยานที่นักเรียนจะได้รับฟังดังต่อไปนี้ บทอาขยานขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม การอ่านทำนองเสนาะ แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะผ่านว้าวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาจใจ ลูกก็แลดูแม่แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจ จากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่ แลคเมน แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหา แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับ วับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง